ohowowgood ธนาคารสินค้า โอ โห เอ ไอ ผู้ช่วยคุณ ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาต แนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ DripCoffee กาแฟดริป เมล็ดกาแฟ อาราบิก้า คั่วใหม่ หอม บด สด ในซองดริป มาตรฐานการผลิต ระดับโลก เพื่อความพึงพอใจ สูงสุดของลูกค้า เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟสด คุณภาพเยี่ยม ส่งตรงจากแหล่งเพาะปลูก บนดอยสูง ภาคเหนือของไทย ตามวิถีชุมชน ชาวเขาไทย ผ่านกระบวนการคั่วด้วยสูตรลับเฉพาะตัว ทำให้เกิดรสและกลิ่น สัมผัสอันแสนพิเศษ และยังช่วย ระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้คอกาแฟทั่วโลก ถูกใจ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ได้แล้ววันนี้ วิธีชงกาแฟสด ดื่มกาแฟสด แบบพรีเมียม ด้วยตัวคุณเอง ง่ายมาก ใส่ซองกาแฟดริป ที่บรรจุเมล็ดกาแฟ คั่ว บด สด ลงในแก้ว แล้วเติมน้ำร้อน ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิลิตร ตามความเข้มข้นที่ชื่นชอบ ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ หนึ่ง แก้วกาแฟ คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดริป หรือแช่ทิ้งไว้สักครู่ ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที หรือนานกว่านี้ก็ได้ จะได้กลิ่นหอมกรุ่นจากกาแฟสด แล้วนำซองดริปที่บรรจุกาแฟออกเท่านี้ คุณก็จะได้ดื่มด่ำ ลิ้มรสกาแฟสด แบบพรีเมียมที่ขายในร้านกาแฟชั้นนำ ระดับโลก และคุณอาจเติมนม ครีมเทียม หรือน้ำตาลตามรสชาติที่ชื่นชอบได้ ohowowgood ธนาคารสินค้า สนใจสั่งซื้อ หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ